ลงเรือน้อยลอยวน
โอเคนะครับใครอยากได้เพชรนะครับเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแบบนี้นะครับ
มาถึงกรุงธนก็ขายหอย
ใครอยากได้นะครับฝากคอมเมนต์อยู่ดีแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อได้เลยครับ
มี
โอเคนะครับทุกคนผมมีเว็บดีๆนะครับเว็บ Violet นะครับทุกคนจะเป็นเว็บประมาณนี้เลยก็เว็บก็บอกว่าเป็นชื่อสีม่วงนะครับก็แบบน่ารักกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวเลยนะครับเห็นไหมทุกคนก็นะครับเว็บนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นเติมเว็บใหม่นะครับเปิดเว็บใหม่นั่นเองเติมเงินรับคูณสองเลยนะครับทุกราคานะครับถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับทุกคนก็คือสิ้นเดือนกันเลยนะครับแล้วก็แบบเครดิตก็คือคูณสองสมมติเติมสามร้อยบาทก็จะได้หกร้อยบาทประมาณนี้แบบผมเลยนะครับรีบเติมนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับผมมีโค้ดมาแจกให้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะเด้งขึ้นหน้าจอให้เลย นี่เลยนะครับก็จะเป็นโค้ดนะครับ God Gamer Free Spin นะครับทุกคนก็รีบกรอกเลยนะครับจำนวนจำกัดนะครับทุกคนก็สามร้อยคนนะครับโค้ดนี้นะทุกคนก็โค้ดสามร้อยคนนะครับโค้ดนี้ก็หนึ่งร้อยเครดิตกันเลยนะครับแบบใช้แบบฟรีๆเลยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันแบบจริงๆเลยนะครับเป็นเติมโค้ดนะครับทุกคนโอเคนะครับแล้วเราก็กรอกโค้ดตามที่ผมบอกเลยนะครับนี่เลยทำรายการโอเคครับเติมโค้ดเรียบร้อยแล้วครับโค้ดหนึ่งร้อย point แบบนี้เลยฟรีๆนะครับตอนนี้นะครับถ้าผมรีปุ๊บ point ก็จะเพิ่มมาเป็นเจ็ดร้อย point แบบนี้เลยนะครับทุกคน กลับสู่หน้าหลักกันต่อเลยนะครับโอเคนะครับเป็นส่วนด้านครั้งนี้นะครับผมมันก็จะมีส่วนด้านท่าทางปักธง ไอ ดี คนรวยนะครับท่าเต้นปืนเลเวลเจ็ดนะครับสุ่ม ไอ ดี เทพนะครับเลือกได้สี่อย่างชุดไฮไลท์ อาร์ ยู โอ เค ปโตเซนโซและสุ่มเพชรคูณสองลุ้นรับ ห้าแสน เพชรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสุ่มเป็นท่าทางปืนอัพเลเวลเจ็ดนะครับอ่ะก็ของนะครับในนี้ก็จะมีเอ่อเป็นทางด้านเอ่อเงินนะครับห้าบาทถึงสามสิบแล้วก็หกสิบแปดเพชร หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ย หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับแล้วก็เป็นเอ่ออะไรเนี่ยท่า เอ เค นะครับแล้วก็มีท่าทางสกาเมกาโลดอนนะครับแล้วก็ท่า เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ท่าซองเขียวนะครับแล้วก็หมื่นเพชรนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มกันเลยนะครับไปสุ่มครั้งละยี่สิบ point ยังไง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  เฮ้ยทุกคนผมได้เหรียญว่ะ เอาเรื่องไปครับครั้งถัดไป เฮ้ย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 โอ้โหทุกคนเกือบแล้วเกือบได้หมื่นเพชรนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ลุ้นรับถึงสามสิบ point เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาต่อกันเลยครั้งที่สามนะครับตอนนี้ point ผมก็คงเหลือหกร้อยแปดสิบสาม point ก็คือแทบไม่ลดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะกดกันเลย ปึ๊บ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  เฮ้ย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 ท่า เอ็ม พี สี่สิบ เฮ้ย เราได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปเอารหัสกันเลยนะครับอ่าทุกคนเห็นรหัสป้ารหัสก็อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมดูนะครับว่าได้จริงหรือเปล่า โอเคนะครับทุกคนก็เข้ารหัสไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้จริงนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ คอบบ้านะครับใครอยากได้ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาละครับผมนะสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับคลิปนี้นะครับเข้าสู่ช่วงนะครับเออผมจะมาสอนวิธีการปั้มเพชร Free Fire นะครับหรือว่าสอนวิธีการหาเพชรแบบง่ายๆแล้วก็ได้จริงนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมีสอนนะครับแล้วก็ถามว่าเป็นของอันไหนยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนให้แบบถอกหมดปอกถอกหมดปลายกันเลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเออเขาเรียกว่าเป็นปั้มเพชรนะครับแบบนวัตกรรมใหม่เลยนะครับแบบสร้างสรรค์แบบผ่านยุคผ่านสมัยแบบมานานแสนนานนะครับนวัตกรรมใหม่นี่ก็จะเป็นแบบอืมนะครับก็จะได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือโปรแกรมมันบั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะมาสอนอีกทีนะครับก็คือสามารถตั้งค่าระบบตั้งค่าเซตอะไรได้ต่างๆนะครับก็จะได้เพชรแบบ ง่ายๆเลยคนดูก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมนะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าใครเนี่ยที่อยากจะให้ผมสอนแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยที่อยากได้เพชรจริงๆนะครับเพชรแบบไม่ได้ต้องทำอะไรนะก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับคอมเมนต์แบบพวกชื่อ Facebook หรือว่า ยู ดี อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแจกให้นะครับส่วนด้านต่างๆนะทุกคนแล้วเห็นด้านหลังปะด้านหลังมันเป็น skin รถแม็กดาเลนนะครับแม็กลาเรนก็เห็นปะมันจะเป็นรถสีแดงๆอันนี้น่าจะเข้าเกมแน่นอนนะครับแล้วก็สีทองอันนี้น่าจะเข้าแล้วนะครับเป็นแบบคุมโปงอ่ะแล้วก็สีเขียวเห็นปะทุกคนอันนี้สีเขียวน่าจะแจกฟรีแล้วก็มันมีสีขาวผมไม่รู้ว่าในภาพมันอยู่ไหนแต่คือมันมาแล้วนะครับไอ้สีขาวผมเห็นคนเขาแว้นกันอยู่นะครับนี่สีเขียวสีเขียวมันก็จะเป็นความเร็วสูงสุดหนึ่งนะครับความเร็วเอ้ยความเสียหายลดหนึ่งนะครับเป็น แม็กลาเรน พี วัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรเนี่ยแมนชิดอะไรเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคผมก็ไม่แน่ใจสำหรับใครที่รู้ข้อมูลต่างๆก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับโอเคแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยว ผมจะพามาดูนะครับในส่วนหน้าวิธีการแบบง่ายๆแล้วก็ได้จริงนะครับแบบ Fat as the wild เลยนะครับแบบชิลๆเลยนะครับแล้วก็เอ่อใครที่อยากแบบติดง่ายติดอีโมง่ายอะไรเงี้ยก็สามารถเม้นบอกได้นะครับโอเคในการแบบเพิ่มเพชรแบบไม่อั้นนะครับทุกคนโอเคนะครับขั้นแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาสู่หน้าเอ่อเจ้าตัวนี้นะครับแป๊บนึงนะคนดู เอ่อนี่นะครับ อืมผมจะพามาดูมันผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่าหรือยังไงหรือกรรไกรนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะทุกคน โอเค let's go นะครับก็มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเห็นไหมน่าจะเห็นกันแหละมั้งเออนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองแบบ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเขาบอกว่า โปร Free Fire ตัวช่วยที่คุณไม่คาดคาดไม่ถึงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะติดง่ายหรือเปล่าจะว่าไปแล้วนะครับประสบความสำเร็จในการเล่นเกมอาจจะไม่ได้เกิดง่ายๆนะครับเพียงเพราะมันมีทักษะ นะครับต่างๆฝึกฝนมากฝึกฝนมากกว่าคนอื่นนะครับแต่อาจรวมถึงเทคนิคการแฮกเกมนะครับแฮกเกมแฮกอะไรเนี่ยก็เพื่อตอบสนองแห่งความส่งเสริม เล่นเกมให้มีคุณภาพมากที่สุดนะครับแล้วก็แฮกเกมโปรไฟโปร Free Fire นะครับอาจเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่กำลังตามหาอยู่อันนี้ผม น่าจะประมาณนั้นอ่ะ เปรียบเทียบได้ว่าแบบเพชรอ่ะ ก็คือถ้าเปรียบเทียบนะ ในเกมนะครับ ตอนนี้ก็ถ้า สามสิบห้า บาทนะครับ ก็ตก หนึ่งร้อย เพชรเลยนะครับ ถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทก็ ห้าพันหกร้อย นะ ก็ถือว่าแพงนะครับ อันนี้ก็คือเรามาดูกันว่า คือจะได้จริงหรือเปล่าหรือยังไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ช่องทางการดาวน์โหลดก็คือยัง เอ่อ ได้ใน App Store และ Google Play นะครับ เพียงใส่คำค้นหาติดและติดตั้งนะครับ ก็นี้น่าจะเป็นแอปด้วยแหละนะครับ เดี๋ยวเรากดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือต้องใส่ user นะครับ user ก็เป็น username แล้วก็รุ่นมือถือของคุณนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็น เอ่อ เขาเรียกเป็นของแบบของลับเลยนะครับผม ผมจะเขียนเป็นโปรปั้มเพชรหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า ทุกคนลองเขียนตามผมนะ เขียนแบบนี้เลยนะครับ โปรปั้มเพชรหนึ่งนะครับ หรือว่าคุณดูจะเขียนใน user game ในเกมก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น เอ่อ ผมเป็น Android นะครับ ไม่ใช่ iOS นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น continue เลยนะครับ ปั๊บ กำลังเชื่อมต่อเซิร์ฟ Garena นะครับ ตอนนี้ก็คือมันกำลังดึงข้อมูลอยู่นะคนดู อ่า เลือก Go Go ผมจะไม่เอานะครับ ก็คือผมก็จะกดอันนี้นะครับ แบบถูกสุดเลย เพราะว่ามันลดราคาศูนย์ดอลหมดเลย อันนี้ก็คือที่ผมจะเลือกก็จะเป็น หนึ่งล้านเพชรเลยนะครับ หรือว่า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านเพชรเลยนะครับ ไม่ใช่ เก้าสิบเก้า ล้านเพชรนี่ก็จะเป็น เก้าร้อยเก้า เอ้ย เออ ประมาณนั้นแหละ แสนเพชรอะ เออ คนดู เก้าแสนเพชร ก็เดี๋ยวเราเลือกเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นดอลหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เอ้ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลเลยนะครับ หนึ่งล้านเพชรเนี่ย ก็คูณไปก็ตกแบบเยอะมากเลยนะครับ จริงๆ เดี๋ยวเลือกเลยนะครับ ไป let's go กำลังเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทุกคนกำลังคิดค่าเงินแล้วก็เตรียมแพ็คนะครับ แบบค่าเงินนะครับ นี่บวกแล้วนะครับ แบบนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เฮ้ย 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 หนึ่งล้านเพชร เกินไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ กำลังเคลียร์ทรัพยากร ตรวจสอบหุ่นยนต์นะครับ คนดู คนดูไม่ต้องตกใจนะว่ามันขึ้นล้มเหลวอะไรเงี้ย คือมันได้แน่นอนนะครับทุกคน ยืนยันว่าคุณเป็นหุ่นยนต์นะครับ มันจะให้เลือกนะครับ เป็นบัตร PayPal กำนันอะไรเงี้ย ก็คือเป็นการติดตั้งแอปต่างๆ เพื่อปลดล็อก อันนี้ก็คือเอาจริงๆคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันคือโฆษณานั่นเองนะครับ ทุกคน อันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ทุกคน โอเค น่าจะประมาณนั้นเลยนะครับ อืม คือมันไม่เกี่ยวอะไรเลย อย่างนี้ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คือเราไม่รู้เหมือนกันนะ เขาบอกว่าให้อะไรเนี่ย เข้าเกมนะครับ แบบโดยเร็วนะครับ แล้วก็คือมาดูกันว่ามันจะได้จริงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลองเข้าเกม Free Fire ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบในอันนี้เลย สำหรับใครที่อยากได้ลิงก์เว็บนะครับ ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมมีเว็บสุ่ม Free Fire ด้วยนะครับ ทุกคนก็มีเพชรออกง่ายได้จริงเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็สามารถไปลองสุ่มได้ แล้วก็มีเครดิตแจกด้วยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเกมกันหน้า Free Fire เลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสังเกตอะไรแปลกๆนะครับ ซ้ายบนก็ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรมาแบบนี้เลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเพชรก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้หรือว่าอะไรต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์ยูดีบอกชื่อเฟซบอกเหตุผลกันด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่ไม่ได้นะครับทุกคนเราเจอคลิปหน้าส่วนนี้สวัสดีครับ